ไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกลไม่เคยหวันที่ไหนพึงได้ไปหมดเป็นคนที่มูเตลูฟังอยู่ในเลือดทุกหยดตัวไหนมาแรงแม่พร้อมจดไม่เคยสลดไม่มีท้อ ดวงคนละมันจะปังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ฟังรางวัลที่หนึ่งเขาแบบจังๆนี่นั่งรอลุ้นได้เลย
เยี่ยมชมองค์พระปรางค์เก่าแก่และพาชมพระผงสุพรรณขึ้นชื่อที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการเรไรให้โชคนะคะสามารถรับชมได้เช่นเคยที่ช่อง YouTube เรไร Channel นะคะวันนี้เรไรอยู่กันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี และที่นี่ค่ะยังมีจุดไฮไลท์อีกหลายจุดเลยทีเดียวนะคะที่ให้ทุกคนมาขอพรแล้วก็มามูกันนะคะแต่จุดแรกเลยที่พลาดไม่ได้นั่นคือดอกบัวค่ะทุกคนต้องเดินเข้ามารับดอกบัวก่อนนะคะจะมีขายอยู่ตามจุดต่างๆด้านด้านนอกนะคะแล้วก็ด้านในของวัดก็จะมีจำหน่ายเหมือนกันก็ทำบุญตามศรัทธานะคะเสร็จแล้วก็จะไปที่วิหารหลวงนะคะแล้วเดี๋ยวเข้าไปที่พระปรางกันนะคะก็เดินตามจุดต่างๆยังไงเดี๋ยวตามเรไลไปดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะพาไปให้ครบทุกจุดเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะในมือของเรไลก็ได้ดอกบัวมาแล้วนะคะดอกบัวนะคะต้องมีแปดดอกหรือเก้าดอกก็ได้นะคะย้ำว่าแปดหรือเก้าดอกก็ได้นะคะและตรงนี้ค่ะที่เรไลได้บอกนะคะคือจุดที่รับดอกบัวนะคะเป็นจุดแรกถ้าเราไม่ได้ซื้อออกมาจากด้านนอกที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าด้านนอกค่ะก็คือมาตรงนี้นะคะแล้วก็ทำบุญตามศรัทธาได้รับธูปเทียนด้วยนะคะแล้วตรงนี้ค่ะก็ยังมีเป็นพระนอนนะคะองค์ใหญ่นะคะก็ใครอยากขอพรตรงนี้ก็ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรไลจะพาไปดูจุดที่เขาแบบดอกบัวที่มันแห้งแล้วที่คนมาแบบไหว้บูชาค่ะคือเยอะมากๆเลยเขาตากแดดทำอะไรกันเดี๋ยวมาดูกันค่ะ และตรงนี้ค่ะทุกคนที่เรไลบอกว่าดอกบัวแห้งนะคะที่ทุกคนนำมาไหว้บูชาขอพรแล้วนะคะเขาเอาไปทำอะไรเขาตากแดดไว้เยอะมากเลยค่ะเป็นความรู้ใหม่นะคะนั่นคือเอาไปทำมวลสารเป็นวัตถุมงคลได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็เรียกได้ว่า เป็นความรู้ใหม่อีกเช่นเคยนะคะอ่ะไปค่ะเดี๋ยวไปจุดที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ค่ะคือจุดที่สองนะคะคือวิหารหลวงนั่นเองนะคะเป็นธรรมดานะคะเขาเรียกว่าเป็นธรรมเนียมนะคะไม่ว่าเราจะไปไหว้ไปมูไปขอพรที่ไหนนะคะจุดแรกคือพระประธานเราต้องมาไหว้ท่านก่อนนะคะเพื่อที่จะเดินเข้าไปไหว้ขอพรพระปรางกันนะคะเดี๋ยวเรไลพาเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ และช่วงนี้นะคะคือช่วงทริคดีๆกับเรไลนั่นเองนะคะ ตอนนี้ค่ะช่วงทริคดีๆเรไลก็อยู่ด้านหน้าของพระปรางนะคะ โดยนักโบราณคดีนะคะได้ให้ความเห็นว่าพระปรางองค์นี้น่าจะเป็นศิลปะการก่อสร้างในสมัยอู่ทองค่ะ เพราะจากหลักฐานการก่อสร้างองค์พระปรางนั้นเป็นการก่ออิฐที่เป็นแบบเขาเรียกว่าสอดินนะคะ ผิวด้านนอกฉาบปูนนะคะ ฐานทำเป็นชุดฐานแบบบัวลูกฟักนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ย่อมุมซ้อน ลดหลั่นกันขึ้นไปเป็นสี่ชั้นนะคะ รองรับ องค์เรือนธาตุนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการแบบที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ในสมัยอยุธยานั่นเองค่ะ ซึ่งขึ้นไปข้างบนจะทำให้เห็นว่าข้างในมีพระปรางห้ามสมุทรเป็นพระประธานนะคะ แล้วถ้ามองไปข้างหลังเนี่ยของพระประธานก็จะเห็นพระบรมสารีริกธาตุค่ะซึ่งเป็นต้นแบบของพระผงสุพรรณบุรี อันแสงโด่งดังนะคะในวงการพระเครื่อง และเป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะคะ เป็นพระเครื่องยอดนิยมนั่นเองค่ะ โดยการไหว้พระธาตุจะสามารถทำได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะทุกคนต้องเตรียมของนะคะสักการะบูชาก่อนค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยนะคะ ดอกบัวแปดหรือว่าเก้าดอกก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นเทียนนะคะ แล้วก็เป็นธูปนะคะ แนะนำให้ผู้ที่จะมาไหว้นะคะนำมาจากบ้านเองก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อด้านหน้าของทางวัดนะคะ หรือว่าจะมานะคะเช่าบูชานะคะของทางวัดเองเลยก็ได้ก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า ทุกคนที่มาแล้วนะคะ ก็ได้ดอกบัวบ้างไม่ได้บ้างก็เตรียมมาจะดีที่สุดเลยนะคะ อันนี้เป็นทริคดีๆนะคะสองค่ะ เดินวนเวียนนะคะ รอบพระธาตุสามรอบนะคะ พร้อมท่องอิติปิโสนะคะสามรอบด้วยกัน จากนั้นให้จุดเทียนนะคะ ที่เครื่องตั้ง แล้วก็ถวายของที่สักการะบูชาด้านล่างของพระธาตุเท่านั้นค่ะสามนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ต้องเดินเข้าไปกราบพระปรางด้านบนค่ะ เมื่อขึ้นไปถึงด้านบนแล้วก็ให้ยกมือไหว้จรดศีรษะนะคะ และสามารถขออธิษฐานอะไรก็ได้เพียงหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ และนี่ก็คือทริคดีๆจากเรไลนะคะ ทุกคนก็ได้รับฟังวิธีการขอพรแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรไลขออนุญาตทุกคนนะคะ เดินขึ้นไปไหว้พระปรางกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย และตอนนี้ค่ะเราเดินขึ้นมานะคะในช่วงกลางๆของ บันไดนะคะที่จะขึ้นไปด้านบนของพระปรางนะคะเรียกได้ว่าวันนี้ยังโชคดีที่คิวไม่ได้มากนะคะช่วงอาทิตย์ก่อนก็บอกว่าคนหลายหมื่นมากๆนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันแล้วตื่นเต้นมากๆเลยค่ะไปขอพรด้วยกันนะคะ และเมื่อกี้นะคะเลไลก็ได้ขอพรนะคะเขาบอกว่าให้ขอพรได้หนึ่งข้อนะคะส่วนตัวเลไลเองก็ขอโดยรวมนะคะในสิ่งที่เราทำแล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จนะคะก็เอาเป็นว่าใครที่มาที่นี่ก็ตั้งมั่นนะคะว่าอยากจะขอพรอะไรนะคะอยากจะได้อะไรเป็นทุกข์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะอยากจะให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปยังไงก็ให้ขอพรพระปรางนะคะหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนสมหวังนะคะแล้วก็โชคดีแล้วก็ เรียกว่าประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอทุกอย่างเลยกันแล้วกันค่ะและถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนะคะมาถึงที่นี่ค่ะแล้วก็รายการของเลไลก็พลาดไม่ได้อยู่แล้วนะคะกับของฝากค่ะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเสี่ยง เซียมซีนะคะหรือว่าหยิบตัวเลขนะคะเป็นของฝากในรายการเลไลให้โชคกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้เลขอะไรนะคะใน อี พี นี้ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็เลไลอยู่ตรงหน้าพ่อปู่ฤาษีนะคะหรือว่าพ่อแก่นะคะเดี๋ยววันนี้จะขอโชคนะคะจากพ่อปู่ละกันนะคะก็เอาเป็นว่าลุ้นไปพร้อมกับเลไลนะคะนี่เป็นของฝากนะคะในท้ายรายการนะคะอย่างที่บอกเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เลขอะไรขออนุญาตเป็นแบบว่าหยิบเอานะคะวันนี้ขอสองตัวเลขละกันค่ะ ให้ทุกคนโชคดีนะคะได้เลขหนึ่งเลย ต่อด้วยศูนย์ ได้เลขศูนย์ค่ะ ขอสองตัวเท่านั้น หนูขอปู่ไว้สองตัวก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีทุกคนละกันนะคะก็วันนี้ได้โชคได้เลขจากพ่อปู่นะคะภายในวัดศรีพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะให้ทุกคนโชคดีค่ะ ช่วงนี้ก็มาถึงช่วงท้ายรายการเรไรให้โชคแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้บอกเลยว่าได้ไหว้ทั้งพระปรางนะคะแล้วก็พระผงสุพรรณนะคะแล้วก็พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะคะในทุกๆจุดนะคะแล้วก็บอกเลยว่าวัดนี้ตอนนี้กำลังเป็นกระแสโด่งดังมากจริงๆนะคะของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะวันนี้ดีใจมากๆนะคะที่ได้พาแฟนๆรายการเรไรให้โชคมา เอ่อขอพรที่วัดนี้กันนะคะยังไงอย่างที่บอกค่ะใครดวงไม่เปลี่ยนนะคะไปไหว้ที่ไหนไปมูที่ไหนแล้วโชคไม่เปลี่ยนดวงไม่ดีนะคะลองมาที่วัดนี้กันดูนะคะก็เอาเป็นว่านะคะ อี พี หน้านะคะเรไรจะพาทุกคนเนี่ยไปมูที่ไหนนะคะแล้วก็ไปกันที่จังหวัดอะไรก็ติดตามกันใน อี พี ต่อๆไปนะคะวันนี้ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรไรด้วยก็แล้วกันนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขแล้วก็สมหวังนะคะวันนี้ได้มาขอพรพระธาตุด้วยกันค่ะ
ไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกลไม่เคยหวั่นที่ไหนพึ่งได้ไปหมดเป็นคนที่มูเตลูฟังอยู่ในเลือดทุกหยดตัวไหนมาแรงแม่พร้อมจดไม่เคยสลดไม่มีท้อ ดวงคนละมันจะปังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ฟังรางวัลที่หนึ่งเขาแบบจังๆนี่นั่งรอลุ้นได้เลยดวงคนละมันจะเฮงไม่ต้องกุมต้องเกรงแค่นั่งเฉยๆเตรียมไปขึ้นเงินได้เลยเศรษฐีไม่ปรากฏตัว